And I've been chillin', watching the ocean with you. Baby, up with a slow motion crew. And we up in our clouds when people change, but not us. And we just chillin', kicking it, kissed by the sun. Could be soaked to the skin in the mall soon. I know she got the good vibes when seasons change, but we're the same. Even if I lost all my money, the zero runs deep, honey. And I don't need to speak a single word, 'cause you got me holding, holding. Even if my jokes aren't funny, my tongue tied up on it. And I don't need to speak a single word, 'cause you got me holding, holding. 'Cause you got me holding. Even if my jokes aren't funny, my tongue tied up on it. And I don't need to speak a single word, 'cause you got me holding, holding. 'Cause you got me holding. 'Cause you got me holding, holding. Even if I lost all my money, the zero runs deep, honey. And I don't need to speak a single word.
สวัสดีครับผมในคลิปนี้เราก็มาพูดถึงการอัพค่าพลัง Pelé สุดยอดกองหน้า
ผม
ถึงจะเสียดายที่สไตล์เนี่ยจะเป็น deep lying forward แต่ก็ยังคงมีความโกงนะครับผมคือจ่ายบอลดี
คือ
มีความเร็วครองบอลได้ แล้วก็หาช่องดีจบสกอร์ก็คมนะครับผมเล่นได้เกือบจะสองเท้าสองเท้าเลยก็ว่าได้นะครับผมที่สำคัญนะครับผมนักเตะคนเนี้ยยืนปีกก็ได้นะครับผมถ้าหากใครเพิ่มตำแหน่งนะครับผมก็ในคลิปนี้นะครับผมผมก็จะพาอัพหลายแบบเลยนะครับผมถ้าหากใครชอบนะครับผมก็ฝากด้วยเนาะกดไลค์กดใจกดติดตามให้กันด้วยนะครับผมเพราะว่าคลิปนี้เนี่ยผมสุ่มมาเพื่อรีวิวให้ดูโดยเฉพาะเลยนะครับผมอ่ะเรามาพูดถึงสไตล์ Deep Lying Forward กันนะครับผม Deep Lying Forward เนี่ยตามจริงท่านผู้ชมอาจจะไม่ชอบนะครับผมแต่ผมมองว่าดีนะสไตล์นี้คือเป็นกองหน้าที่ลงมาช่วยเกมรับด้วยแล้วก็บุกด้วยนะครับผมและที่สำคัญนะ Pelé ร่างนี้คือหาช่องโคตรจะดีนะครับผมแนะนำให้ค่า Offensive Awareness เนี่ยอยู่ประมาณ เก้าสิบห้า นะครับผมให้อยู่ เก้าสิบห้า หรือว่า เก้าสิบหก ให้สูงกว่านั้นนะครับผมถึงจะดีนะครับผมแล้วตั้ง Counter Target ไว้ด้วยนะครับผมนักเตะจะได้ไม่ลงมาเติมอ่าเยอะหรือว่าอาจจะลงมาไม่ต่ำมากนะครับผมจะอยู่ประมาณกลางๆสนามหรือว่ากลางๆกรอบเขตโทษพอเวลาเราดักบอลเราจะสวนเนี่ยนักเตะเนี่ยจะวิ่งขึ้นไปด้านหน้าเลยนะครับผมจะไม่รอพยายามดูสัญลักษณ์นักเตะชี้มือเนี่ยก็โยนบอลให้กับ Pelé ได้เลยนะครับผมและที่สำคัญนะครับผมแนะนำให้เล่นหน้าคู่นะครับผมอ่าหน้าคู่ไม่แนะนำให้เล่นหน้าเดี่ยวนะครับผมถ้ามี Pelé ตัวเดียวเนี่ยอาจจะดึงประสิทธิภาพออกมาไม่ได้แนะนำให้เล่นหน้าคู่เอาไว้ชิ่งบอลกัน one two one two นะครับผมหรือจะ ให้ Pelé เลี้ยงบอลต่างไหนเข้ามายิงปั่นก็ได้เพราะว่านักเตะครองบอลดีมากเหมือนมีสกิลพิเศษ momentum dribbling อ่ะเหมือนมีสามสกิลพิเศษอ่ะคิดดูดิครองบอลโคตรดีอ่ะค่าพลังแค่อ่าเก้าสิบสอง เก้าสิบสาม เก้าสิบสี่เนี่ยก็ครองบอลดีแล้วนะคือโหดมากๆนะครับผมบางตัวเนี่ยค่าพลังครองบอลสูง ก็ครองมันไม่ดีก็มีนะครับผมอ่าส่วน Pelé เนี่ยคือดีมากอ่าเดี๋ยวเรามาดูข้อมูลกันดีกว่านะครับผมนักเตะเนี่ยจะสูงอยู่ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามอายุสามสิบปีถนัดเท้าขวาสองเท้าจะเป็น very high นะครับผมคือเล่นได้ประมาณสองเท้าเลยนะครับผมตำแหน่งที่ยืนจะมีกองหน้าอ่า เอส เอส แล้วก็ เอ เอ็ม เอฟ เอ เอ็ม เอฟ เนี่ยคงต้องเพิ่มเอาหรือถ้าจะยืนปีกก็ยืนได้นะครับผมปีกขวานะครับผมก็ยืนได้ถ้าหากเพิ่มสกิล pinpoint crossing เป็น cross บอลริมเส้นก็ cross ได้นะครับผมลดความเร็วแล้วก็ cross บอลเนี่ยคือโอเคจ่ายบอลได้แล้วก็ปีกซ้ายเนี่ยจะเน้นตัดไหนเข้ามายิงปั่นถ้าใครจะเน้นครองบอลตรงไหนเข้ามายิงปั่นก็เลือกปีกซ้ายนะครับผมหรือจะเอาไปยืนหน้าคู่ เอส เอส อย่างที่ผมพูดไปเนาะแนะนำให้เล่นหน้าคู่ก็เล่นในส่วนของ เอส เอส ได้นะครับผมกองหน้าก็เล่นได้นะครับผมกองหน้าคู่ไปเลยก็ได้ส่วนสกิลเนี่ยจะมีสิบสกิลมี double touch สกิลครองบอล first time shot ยิงจังหวะแรก long range curler ยิงปั่นมี heading ติดมาด้วยแล้วก็มี flip flap นะครับผมแล้วก็จะเป็นเรียกฟาวนะครับผมสกิลนี้ Through Passing เป็นสกิลแทงบอลสกิลพิเศษเนี่ยจะมีสองสกิลเป็นตัวแรกของเกมที่มีสกิลพิเศษสองสกิลคือ Phenomenal Finishing เป็นจับสกอร์ท่ายากแล้วก็สกิลจ่ายบอลนะครับผม Phenomenal Pass นะครับผมเป็นสกิลจ่ายบอลนะครับผมคือดีประมาณสกิลแบบถ้าเอี้ยวตัวหรือว่าเอียงตัวจ่ายบอลเนี่ยจะจ่ายได้ดีขึ้นนะครับผม ส่วนการนับค่าพลังนะครับผมผมมีให้หลายแบบอย่างที่พูดไปนะครับผมเรามาดูการนับค่าพลังตันหนึ่งร้อยแปดก่อนว่าจะทำอย่างไรบ้างนะครับผมมีสายไหนบ้างเนาะ การปรับนะครับผมเราจะใช้ boost ของ Striker อีกเม็ดหนึ่งน่าเป็น boost เม็ดที่สองที่เราใช้นะครับผมค่าพลังเนี่ยจะดูดีนะครับผมคือหาช่องครองบอลเนี่ยโอเคจับสกอร์เนี่ยจะสูงเลยเป็นเก้าสิบเจ็ดอ่าความเร็ว speed เนี่ยหนึ่งร้อยกับเก้าสิบสองแล้วก็มี kicking power คือยิงแรงอยู่ที่เก้าสิบ balance จะเป็นเก้าสิบสี่สายนี้จะเป็นสายที่ตันหนึ่งร้อยแปดที่ค่อนข้างคุ้มแล้วโค้ชนะครับผมจำเป็นนะครับผมเฉพาะเลยเจาะจงจะมีสองคนคือเบคเคนบาวเออร์กับอินซิกี้นะครับผมแนะนำให้เล่นบัคเคน บาวเออร์นะครับผมเบคเคนบาวเออร์เนี่ยเขาจะบวกยิงแรงมาให้เป็นเก้าสิบแต่ถ้าเล่นอินซิกี้เนี่ยความแรงหรือว่า kicking power เนี่ยจะอยู่ที่แปดสิบเก้านะครับผมดังนั้นโค้ชคนนี้นะครับผมเบคเคนบาวเออร์จะเป็นโค้ชที่คุ้มที่สุดสำหรับสายค่าพลังหนึ่งร้อยแปดสายนี้ครับ ส่วนสายต่อมานะครับผมจะเป็นสาย หนึ่งร้อยแปด อีกเช่นกันสายนี้เนี่ยจะมีจัมเพิ่มมาให้เป็น แปดสิบ แล้วก็แข็งแกร่งเนี่ยเป็น แปดสิบสอง นะครับผม สายนี้ก็ลดแค่ shooting จาก สิบเอ็ด เหลือ สิบ แล้วก็มาเพิ่มแข็งแกร่งแค่นั้นนะครับผมโค้ชที่ยังคุ้มเหมือนเดิมเลยคือ Broken Power นะครับผมจะบวก Kicking Power เป็น เก้าสิบ อิซิกี้ก็ใช้ได้นะครับผมถ้าใครมีอิซิกี้ก็เล่นอิซิกี้ก็ได้ หรือถ้าใคร อ่าซื้อ Broken Power มาก็เล่น Broken Power จะคุ้มนะครับผมค่าพลังเนี่ยไม่ได้แตกต่างกันมากเราแค่เพิ่มในส่วนของจัมป์มาให้เป็น แปดสิบ จะได้โขกหรือว่าจะได้หม่ง อ่าทำประตูได้นะครับผมสำหรับสายนี้ก็เป็นสายที่ดีอีก สายหนึ่งนะครับผม ส่วนสายต่อมานะครับผมจะเป็นสายค่าพลังไม่ตันหนึ่งร้อยแปดแล้วนะครับผมจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ด นะครับผมค่าพลังก็น่าเล่นเช่นกันแต่ boost จะเปลี่ยนเป็น boost อเนกประสงค์หรือว่า boost ต่างๆนะครับผม boost นี้จะเป็น boost ของ ball carrying นะครับผมค่าพลังเนี่ยการครองบอลคือดีมากนะครับผม เก้าสิบสอง เก้าสิบห้า เก้าสิบสี่ หาช่องยังคงเป็น เก้าสิบห้า นะครับผมอย่างที่ผมแนะนำความเร็ว speed ต้น หนึ่งร้อย speed ปลายเป็น เก้าสิบสี่ จัมป์กับแข็งแกร่งเป็นสีเขียวทั้งคู่นะครับผมก็สามารถโขกหรือว่าโหม่งได้ยืนปีกก็ยืนได้นะถ้าใครจะไปเล่นปีกนะครับผมสำหรับสายนี้แนะนำครับผมมีความเร็วครองบอลแล้วก็จบสกอร์เนี่ยคือโอเค เก้าสิบสาม นะครับผมยังจบสกอร์ได้คมแล้วก็ดี balance ดีแล้วก็ stamina ก็โอเคนะครับผมแนะนำนะครับผมถ้าอยากจะเล่นปีกสายนี้ตอบโจทย์ครับ ต่อมานะครับผมจะเป็นบูธของฟานตาซีต้านะครับผมบูธตัวนี้ก็เป็นบูธที่น่าเล่นอีกบูธหนึ่งนะครับผมจะบวกการครองบอลแล้วก็การจบสกอร์เพิ่มเข้ามาให้นะครับผมและที่สำคัญถ้าใช้โค้ชที่บวก speed ต้นนะครับผมจะได้ speed ต้นอยู่ที่ หนึ่งร้อย นะครับผมความเร็วเนี่ยจี๊ดครองบอลโอเคหาช่องยังคงเป็น เก้าสิบห้า จ่ายบอลผมเพิ่มมาให้เป็น แปดสิบเอ็ด นะครับผมเพราะว่าหนึ่ง point เนี่ยหาที่ลงไม่ได้จบสกอร์เป็น เก้าสิบสามมีค่าแข็งแกร่งนะครับผมหรือว่าค่าจัมป์อยู่ที่ แปดสิบ แล้วก็ แปดสิบสอง นะครับผมหรือถ้าใครไม่อยากจะได้จัมป์แปดสิบ เนี่ยก็ลดเอาก็ได้นะ อ่าเหลือประมาณ แปดสิบ แข็งแกร่งและมาเพิ่มค่าจบสกอร์ก็ได้นะครับผมก็ได้เช่นกันนะครับผมก็ถ้าใครชอบแบบนี้ก็อัพแบบนี้ได้นะครับผมสำหรับ Pelé ร่างนี้นะครับผม ก็สายนี้ยืนปีกได้เช่นกันนะถ้าใครไปยืนปีกเนี่ยก็เก่งเหมือนกันนะครับผมครองบอลโอเคแล้วก็มีความเร็วด้วยคือจี๊ดๆเลยนะสำหรับสายนี้ เอาตรงมันก็จี๊ดทุกสายแหละ <laughs> ต่อมานะครับผมจะเป็นบูธของ shooting บูธตัวนี้ก็เป็นบูธที่น่าสนใจอีกบูธหนึ่งนะครับผมจะบวกแข็งแกร่งแล้วก็บวกยิงแรงเข้ามาให้กับจบสกอร์นะครับผมค่าพลังเนี่ยสายนี้คือสวยมากนะครับผมหาช่อง เก้าสิบห้า ครองบอลได้จ่ายบอลก็จ่ายได้ low pass เป็น แปดสิบ แล้วก็จบสกอร์เป็น เก้าสิบห้า ความเร็วยังคงเหมือนเดิม หนึ่งร้อย แล้วก็ เก้าสิบสอง แถมยิงแรงเนี่ยยังคงเป็น เก้าสิบ นะครับผมมีจัมป์กับแข็งแกร่งคือดี balance กับ stamina ก็ดีเช่นกันนะครับผมก็ค่าพลังเนี่ยตามภาพที่ผมขึ้นให้ตามจอเลยนะคือสายนี้น่าเล่นมากและถ้าใครเล่นโค้ชที่บวก speed ต้นเนี่ย speed ต้นจะเป็น หนึ่งร้อย นะครับผมสำหรับสายนี้ครับ ต่อมานะครับผมสายนี้จะเป็นสายแปลกหน่อยนะครับผมเป็นสายที่ผมยอมลดค่าหาช่องเหลือ เก้าสิบสอง นะครับผมแต่ก็ไม่ได้แย่นะครับผมก็ครองบอลเนี่ยครองบอลได้นะครับผมจ่ายบอลเนี่ยจะเป็นสีเขียวทั้งคู่ แปดสิบ กับ แปดสิบสี่ นะครับผมและจบสกอร์เนี่ยยังคงสูงอยู่เนาะเป็น เก้าสิบสี่ heading เป็น แปดสิบ อ่าความเร็วนะครับผมจะอยู่ที่ เก้าสิบหก แล้วก็ เก้าสิบสอง ยิงแรงยังคงเป็น เก้าสิบ แข็งแกร่งคือดีครับผม แปดสิบห้า แล้วก็มีจัมป์อยู่ที่ เก้าสิบ balance เก้าสิบเอ็ด นะครับผมสายนี้จะเป็นสายสมดุล ถ้าหากใครนะครับผมชอบหรือว่าอยากจะเล่นเนี่ยก็เล่นได้นะครับผมได้ทั้งจ่ายบอลได้ทั้งจับสกอร์ได้ทั้งหาช่องหาช่องเนี่ยอาจจะไม่เป็น เก้าสิบห้า นะครับผมยังไม่ได้ลองเหมือนกันนะสายนี้ แต่เดี๋ยวผมจะลองมาให้นะครับผมว่ามันดีหรือเปล่านะครับผมการอัพค่าพลังแบบนี้ แล้วเป็นสายของการจ่ายบอลนะครับผม boost เนี่ยจะเป็น passing นะครับผมจะบวกการจ่ายบอลมา แล้วก็บวกความโค้ง แล้วก็มียิงแรงอยู่ที่ เก้าสิบ นะครับผมสำหรับสายนี้ถ้าหากใครชื่นชอบก็สามารถเลือกเล่นได้นะครับ ต่อมานะครับผมสายนี้ก็เป็นสายแปลกนะครับผมเป็นอีกสายหนึ่งเป็นสายที่สองนะครับผมเป็นของ boost ฟรีคิกนะครับผมสายนี้เนี่ยค่าหาช่องจะไม่เป็น เก้าสิบห้า นะ ผมปรับลดลงมานะครับผมเพื่อมาเพิ่มค่าพลังอย่างอื่นให้มันดูดีนะครับผมแล้วค่าพลังเนี่ยการจบสกอร์เนี่ยคือสูงมาก เก้าสิบแปด ความโค้งเป็น เก้าสิบ ถ้าหากใครชอบจบสกอร์สูงๆเนี่ยก็อัพสายนี้ได้ ความเร็วเนี่ยอาจจะไม่เยอะนะครับผมอาจจะไม่ หนึ่งร้อย แต่ก็ยังถือว่าโอเคนะครับผมยิงแรงแข็งแกร่งกับจัมป์คือดี แล้วก็ครองบอลโอเคนะครับผม เก้าสิบสาม เก้าสิบห้า แล้วก็ เก้าสิบสาม สายต่อมานะครับผมมันจะเป็นสายของเทคนิคนะครับผมเป็นสายที่เน้นการครองบอลแต่สายนี้ผมเอาหาช่องเป็น เก้าสิบห้า การครองบอลเนี่ยอาจจะไม่ได้เยอะนะครับผมจะอยู่ที่ เก้าสิบสาม เก้าสิบห้า แล้วก็ เก้าสิบสาม ค่าจ่ายบอล rotate pass อ่าผู้ผิดครับขออภัย low pass เนี่ยเป็น แปดสิบเอ็ด นะครับผมเพราะว่า boost ของเทคนิคเนี่ยมันบวกมา หนึ่ง แต้มนะครับผมแล้วที่สำคัญนะครับผมจบสกอร์กับความเร็วเนี่ยคือดีนะครับผมน่าเล่นยิงแรง แล้วก็จัมป์กับแข็งแกร่งเนี่ยเป็นสีเขียว balance กับ stamina ก็ดีเช่นกันนะครับผมก็ถ้าใครสุ่มได้ boost ของเทคนิคก็เล่นสายนี้ได้นะครับผมแต่ถ้าใครอยากจะได้ค่าพวกการครองบอลสูงๆเนี่ยผมก็สามารถปรับให้ได้นะครับผมถ้าใครชอบนะครับผม เราก็ลดนะครับผม shooting ให้เหลือ แปด นะครับ อ่าเหลือ แปด Acceleration สิบเอ็ด ต้นให้เป็น แปด ครับผมค่าหาช่องเนี่ยอาจจะไม่เยอะนะครับผมถ้าใครอยากจะเน้นการครองบอลเนาะอ่ากระโดดหรือจัมป์เหลือ สาม และมาเพิ่ม dribbling ให้หมดครับผมค่าพลังเนี่ยจะทะลุจอไปเลยนะครับผมสำหรับการครองบอลอยู่ที่ หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยสอง แล้วก็ หนึ่งร้อย นะครับผมความเร็วเนี่ยยังถือว่าโอเคนะครับผม speed ต้นเป็น เก้าสิบหก speed ปลายเป็น เก้าสิบสาม ยิงแรงจบสกอร์เป็น เก้าสิบสอง นะครับผมแล้วก็ค่าจ่ายบอลก็เหมือนเดิมนะครับผมก็ถ้าใครอยากจะเน้นครองบอลอยากไปยืนปีกเน้นเลี้ยงตัดไหนเข้ามายิงปั่นเนี่ยสายนี้นะครับผมตอบโจทย์นะครับผมหรือถ้าคิดว่ามันสูงเกินไปนะครับผมเราก็ลดครองบอลลงครับผมให้เหลือประมาณอ่า ประมาณนี้ก็ได้ครับผมมาเพิ่มความเร็วหรือว่าการหาช่องให้ครับผม เนี่ยเก้าสิบเจ็ดแล้วก็เก้าสิบสามนะครับผมก็ดูดีเช่นกันหรืออยากจะ ลดอีกครับผมก็ลดได้ให้เหลือประมาณสักเก้าสิบหกก็ได้ครับผมมาเพิ่มการหาช่องเข้าไปนะครับผมจะได้หนึ่งร้อยเจ็ดด้วยแล้วความเร็ว speed ต้นเนี่ยจะอยู่ที่หนึ่งร้อยถ้าหากใช้โค้ดที่บวก speed ต้นนะครับผมอ่ะเห็นไหมเป็นหนึ่งร้อยหกนะครับผมแต่ถ้าใช้สอง boost เนี่ยจะเป็นหนึ่งร้อยเจ็ดแต่มีบางคนนะครับผมอย่างเช่นรูเบนอโมริมอินซิกี้นะครับผมหรือจะเป็นคนนี้ก็สามารถอ่าไม่ได้ครับผมขออภัยคือคนนี้ก็สามารถเล่นได้แล้วนะครับผมสำหรับค่าพลังแบบนี้ก็น่าเล่นเน้นยืนปีกตัดในเข้ามายิงปั่นนะครับผมสำหรับสายนี้นะครับผมส่วนสายที่ผมเล่นนะครับผมเป็นของ striker นะครับผมสายนี้เนี่ยการปรับเนี่ยเราก็ลด speed ต้นให้เหลือสิบเอ็ดตรงนี้ให้เหลือห้าอ่าเพิ่มอันนี้ให้เป็นสิบครับแล้วตรงนี้ให้เป็นห้าอ่าประมาณนี้นะครับผมสายนี้เนี่ยเป็นสายที่ผมเล่นนะครับผมในต้นคลิปเนี่ยนะครับผมให้ดูนะครับผมผมใช้โค้ดมิเกลโอเตต้าจะได้ speed ต้นเนี่ยเป็นหนึ่งร้อยแล้วก็หาช่องเก้าสิบห้าครองบอลโอเคจ่ายบอลกับจบสกอร์เนี่ยจะอยู่ที่เก้าสิบห้าความเร็ว speed ปลายเป็นเก้าสิบสามจัมป์เนี่ยเป็นแปดสิบนะครับผมผมเผื่อไว้เผื่อได้โมงหรือว่าเผื่อได้โขกนะครับผมมีโอกาสจบสกอร์ได้หลายรูปแบบนะครับผมแล้วก็มี balance กับ stamina อยู่ที่เก้าสิบสามแล้วก็แปดสิบสี่นะครับผมก็โอเคก็ดีเลยนะครับผมถ้าใครนะครับผมชอบนะครับผมแบบผมอัพเนี่ยก็สามารถปรับไปเล่นได้นะ
With you, baby, up with a slow motion crew, and we up in our clouds when people change, but not us. And we just chillin', kicking it, kissed by the sun. Could be soaked to the skin in the mall soon. I know she got the good vibes when seasons change, but we're the same. Even if I lost all my money, the zero runs deep, honey. And I don't need to speak a single word, 'cause you got me holding, holding. Even if my jokes aren't funny.